สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Patch Patch ใหม่ Patch ใหญ่ประจำ TI 11 ปีนี้นะ 7.32 นะครับ ที่จู่ๆมันก็อัพมาชนทัวร์เลยแบบไม่แคร์ ก็คือ ESL 1 มาเลเซีย 2022 ถ้าใครอยากดูแข่งใน patch 7.32 ที่แบบเพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆ มีเวลาให้โปรอ่าน patch แค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ดูทัวร์ ESL ตั้งแต่วันที่ 2 มาได้เลยนะ คุณลองคิดภาพว่าคุณเป็น ATF ที่กำลังฟินในการเล่น Razor แล้วตื่นเช้ามา อะไรวะ แล้วเดี๋ยวต้องไปดูว่าฮีโร่พวกนั้นมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะ เทรนด์มันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น เริ่มจาก General Change ก่อน มี Primal Beast เข้ากับตันโหมด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดเดาได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ XP เปลี่ยนใหม่ทำให้เลเวลขึ้นช้ากว่าเดิม นั่นหมายความว่า Hero Power Spike ที่เลเวล 6 จะมาช้ากว่าเดิม ส่วน Hero ที่เก่งช่วงเลเวล 2 เลเวล 3 ตรงนั้นน่ะก็จะได้ประโยชน์นานขึ้นนิดนึง ว้าว buff Crystal Maiden พูดไปงั้นน่ะไม่ buff หรอกก็จิตนึงอะที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดก็คือการที่ mid lane หรือว่าบรรดาตัว core มันแตะเวล 6 ช้ากว่าเดิมนั่นแหละ ส่วน Comeback Mechanic ยังไม่มีเรื่องเงินเพิ่มขึ้นมา เท่าที่อ่านก็มีเรื่อง XP เพิ่มขึ้นมาก็คือ ถ้าถือคิวเยอะ และเวลาตกก็แจกเยอะ ก็เลยมีเรื่องของเลเวลเป็น Comeback Mechanic ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มี creep ตัวใหม่เป็น creep ถือธงตั้งแต่นาทีที่ 2 เป็นต้นไปในทุกๆ second creep wave ก็คือ creep wave ตอนต้นนาทีเนี่ย ตอนต้นทุกๆต้นนาทีเลย ต้นนาทีที่ 2 ต้นนาทีที่ 3 ต้นนาทีที่ 4 ก็จะมี creep ถือธงโผล่มา ซึ่งมันก็เป็นแค่ creep melee หนึ่งตัวที่มีออร่าธง ฉะนั้นมันไม่ได้เพิ่มจำนวน creep wave เข้าไปใน wave นั้นๆเลย มันเป็นแค่ creep ตัวนี้จะทำให้ทีมเราได้ regen 3 ซึ่งมันก็ดูดีในผลประโยชน์ที่ว่าเราเป็นเจ้าของ creep ตัวนี้เราก็จะได้ regen เพิ่มนิดนึง เวลามันเดินผ่าน แต่มันก็มีข้อเสียเสริมขึ้นมานิดนึงก็คือมันทำให้ creep เราดันนิดนึง แล้วเวลามันตายมันแจกเงินให้บริเวณนั้นหมดเลย 1,200 อ่ะ แต่อันนี้ผมแอบคิดในใจอยู่เหมือนกันว่า พอมันแจกเงินให้กับบริเวณนั้นตลอด นั่นหมายความว่า sup ที่อยู่คู่เลนน่ะมันก็ต้องคอยรับส่วนบุญด้วยนี่หว่า ถ้ามันไม่ออกไปเล่นนอกเลนแบบนี้ คือแบบมันเหมือนกับ creep มันมาทุกๆ1นาทีถูกต้องไหมเราต้องคอยมารับส่วนบุญ แล้วสรุปแล้ว sup มันจะโรมมิ่งไหมเนี่ย เออ แล้ว sup มันต้อง stack creep ด้วย แต่มันเป็นเงินฟรีอะอะไรมันดีกว่ากัน ไป stack ตอน 50 ไปปลายขึ้นถึงต้นนาที แล้วก็วิ่งกลับมารับส่วนบุญในเลนอะแต่แบบนี้ไอ้ sup 4 roaming อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปเล่นวิ่งแบบยาวๆไม่ได้มันจะไม่ได้เงิน แล้วก็ไอ้ creep ถือธงเนี่ย ไม่สามารถ deny ด้วย skill ได้ก็คือไอ้ skill ของ Enigma Demonic Conversion เนี่ย ที่มันจะเป็น deny creep ไปเลยเรื่อยๆอ่ะเพราะไม่งั้นก็คือมันโกงไป มันเหมือนกับตัดเงินฝั่งตรงข้าม patch เนี้ยมันจะมีเรื่องเงินคือ passive gold per minute ลดลงก็คือเงินแบบ passive มันน้อยลงถูกไหมแต่ว่ามันมีเงินตรงเนี้ยมา extra เพิ่มขึ้นให้สำหรับ support ลองคิดภาพว่า support มันไม่ได้มีเงินมาเสริมมา patch ที่แล้วอะและไอ้ตรงนี้มันมีคือแบบเสริมขึ้นมานิดนึง แต่ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ impact ขนาดไหนนะ จินตนาการภาพไม่ออกเลย ตอนที่อ่าน แล้วก็ป่าเดไดปรับใหม่ อ่ะฮะป่าเดไดปรับใหม่เป็นแบบนี้ ของเก่ามันจะลาก2แคมป์นี้ฟาร์มได้ใช่ไหมแล้ว outpost ก็เหมือนขยับเข้าไปนิดนึงด้วยลึกกว่าเดิม คราวนี้มันเลยกลายเป็นว่าถ้าอยากจะฟาร์ม2แคมป์นี้ ก็ต้องตัดต้นไม้ตรงนี้ แต่ถ้าตรงนี้ยังได้เหมือนเดิมนะ ถ้ากับป่าได้มันก็ยังเป็นป่าได้อยู่ดี แค่แบบมีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานิดนึง ผมสงสัยว่าทำไมมันถึงปรับให้ยุ่งยากขึ้นมานิดนึงตรงนี้ เป็นเพราะว่า win rate patch ที่แล้วมันดีไปหรือเปล่า เพราะโดยรวมเฉลี่ยตอน DPC จนถึง Major win rate ฝั่ง The Dire มันสูงกว่า ถึงแม้ว่ารอบชิงทีมที่ได้อยู่Radiant มันจะชนะหมดเลยก็ตาม คราวนี้ Bounty Rune มันโดน move further away ก็คือไกลขึ้น เหมือนกับที่เมื่อกี้เราเห็นก็คือ Outpost กับ Bounty Rune มันดูแบบอยู่ลึกขึ้นไปมากกว่าเดิม แล้วก็ rework the tree around Dire main jungle ก็คือไอตรงนี้ Outpost Warp ใช้เวลานานมากกว่าเดิม ที่ผมชอบที่สุดคืออันนี้ เพราะว่ามันน่าเบื่อมาก กี่ปีแล้วนะจำไม่ได้ละไอ้แคมป์ตรงกลางเนี่ย คือรู้สึกว่าอยู่มานานมาก ๆ เลย ก่อนหน้านี้ mid จะมีแคมป์ตรงนี้ถูกต้องไหมไอ้พวก mid meta ทั้งหลายเนี่ยมันไม่สนเลนเลยเว้ย แม่งสนใจแค่ฟาร์ม stack ฟาร์ม stack ฟาร์ม stack อันนี้โตรอนโตไม่ชอบโตรอนโตโตเกียวไม่ชอบ เพราะมึงซ่อมเลนไม่ได้ มึงแพ้เลนมานี่คือแบบมึงนู่นเลย มึงจะไปซ่อมเนี่ยโอ้โหวิ่งไปนู่นอ่ะวิ่งไปนู่นอ่ะดูนี่ mid lane วิ่งไปนู่นโคตรไกล เออ แล้วตรงนี้มันเปลี่ยนด้วย สังเกตไหมทางลงมาโรชาน ตรงนี้แบบโอ้โหมุมโคตรจะนรกแตกเลยโคตรแคบเลย คราวนี้ไม่มีแคมป์ตรงนี้แล้ว ไอ้พวกปักที่แบบ off เอาสองกอง หรือว่า Spirit Hero ที่ไม่สนเลนเลยทั้งสิ้นแล้ว stack creep เล็กฟาร์มก็ลำบากกว่าเดิม แต่คราวนี้ต้องดูว่าแล้วเราจะไปซ่อมยังไงดี เพราะว่าบางตัวมันก็ไม่ได้ถนัดที่จะเคลียร์แคมป์กลางๆหรือแคมป์ใหญ่ อันนี้ผมชอบอีกอันหนึ่ง เกมจะช้าลงกว่าเดิม สังเกตไหมว่าเมื่อวานเนี้ยเราดู Dota 2 ด้วยความระทมมากเลยเว้ย เกมทุกเกมแม่งจบภายใน 33 นาที โดยเฉลี่ย 70%ของเกมเมื่อวานเนี้ยใน patch เก่าคือสู้ สู้ และสู้ แล้วเราก็แทบจะไม่เห็นบทบาทของ hard carry มานานแสนนานละ แต่คราวนี้สิ่งที่มันดูแบบจะเอื้อให้เกมมันช้ากว่าเดิมก็คือเรื่องเลเวล1ละ 2 คือเรื่องของ Fortify เวลาขึ้นป้อม3อ่ะมันเอาแหลกยากกว่าเดิม เพราะว่าถ้าสมมติเราเคลียร์ป้อม3เสร็จปุ๊บใช่ไหมเขากด Fortify ตอนการป้อม3แล้วพอป้อม3แตกปุ๊บเราจะเอาแหลกปุ๊บเขาแม่งกดได้อีกรอบหนึ่ง เมื่อป้อมแรกของ tier นั้นๆแตก จะได้กดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นของเก่าคือเวลาป้อมหนึ่งมันแตกมันจะได้ refresh ถูกต้องไหม อันนี้ก็คือป้อมหนึ่งแตก ป้อมแรกได้ refresh ป้อมหลังๆไม่ได้ refresh แล้วแต่ว่าถ้าเป็นป้อมแรกของป้อม2ป้อมแรกของป้อม3พวกเนี้ย คือผมรู้สึกว่า มันทำให้เราบุกขึ้นยากกว่าเดิม ถ้าเป็นคนเล่นใช่เราก็จะทรมานมากกว่าเดิม เพราะช่วงที่ผ่านมาผมว่าถ้าใครเล่นซูได้ใน rank เกมอ่ะมันคือแบบสนุกอ่ะก็คือ เอาซูถล่มฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามแม่งรับมือไม่ได้ฝั่งตรงข้ามแม่ง draft มาแย่ easy win น่าจะเคยเจอกันหลายๆคนนะไอ้พวกที่แบบ เล่นซูแล้ว easy win สบายๆ พอฝั่งตรงข้ามแบบ draft แย่แล้วก็รับมือกันไม่ดี อันนี้มันทำให้ดันยากขึ้นกว่าเดิม ก็โอเคคุณอาจจะได้พื้นที่ป้อมหนึ่ง ง่ายแต่ไปป้อมสองไปป้อมสามเนี่ยโอเคยากอยู่ ไออันนี้เฉยๆไม่ได้มีสาระอะไรก็คือแบบอยู่ในน้ำพุแล้วได้ อมตะ เวลาฮีโร่ศัตรูอยู่ใกล้ๆก็กัน Fountain Dive Ancient Armor ของเก่า Ancient Armor มัน13ตอนนี้มัน23ก็คือมันกัน 57% ส่วนมากแล้วเวลาแบบ เราแพ้ fight ใช่ไหมแล้วเขาจะโถมให้จบเลยมันจะซื้อ Deso มาตีอยู่ต่อไหม มันได้เป็น Armor 13ลบ Deso ก็คือลบ6เหลือ7แล้วก็แป๊บเดียวก็แตกละ อันนี้ก็คือต่อให้ลบไปมันก็ยัง Armor เกิน15อยู่ดี ก็ถือว่า ไม่ใช่แบบ rush ทีเดียวจบได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนถ้าดูแบบนี้มันก็เลยรู้สึกแบบเกมมันจะนานกว่าเดิม แต่เดี๋ยวก็ดูว่าพอเป็นเกมจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง โห Ancient Backdoor Protection Regen คูณ2จาก90เป็น180คือแบบ no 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 ไม่เอา one shot จบ โอเคเมื่อกี้เราดูใน map ไปแล้วก็น่าจะเห็นภาพคร่าวๆระดับหนึ่งแล้วนะ map มันปรับดูมันไม่เยอะแต่ที่กระทบสุดๆเลยคือนี่ไอ้ mid lane camp ตรงกลางนี่แหละที่ท็อปสันเคยบ่นบอกว่า จำได้ไหม TI 10 ใช่ไหมก็คือ mid lane แม่งฟาร์มอย่างเดียวเลยฟาร์มกัน15 นาที ตอนนี้มันไม่มีแล้วโอเคถัดมาเรามาดู item BKB ใช้ mana 50 อันนี้อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับพวกตัว core Strength กับ Agi เพราะว่าเลเวล มันช้ากว่าเดิมนิดนึง แล้วกลางเกมส่วนมากคือ timing ที่คนมันชอบซื้อ BKB กันใช่ไหมแบบ mana เรายังไม่เยอะเลยอะ Blade Mail บวก1วินาทีอันนี้ยังไม่เห็นภาพ ต้องไปดูฮีโร่ที่มันใช้ Blade Mail แต่แบบฮีโร่ที่ใช้ Blade Mail คือตัวอะไรวะ คิดภาพตามดิ ผมนึกแต่ Spectre นึกถึงแต่ Spectre ซึ่งมันก็เฉยๆ ทุกวันนี้ Spec ก็ไม่ได้ใช้กัน แล้วก็มี Axe LC ที่แบบไม่ได้อยู่ใน meta ที่แล้ว ก็ต้องมารอดู Axe กับ LC ว่าแบบมันมีอะไรที่เข้ากันไหม Bloodstone ใบผสมลด 200 ก็คือราคาถูกกว่าเดิม แล้วก็ดีกว่าเดิมด้วย Active Spell Life Steal ตัวคูณ 2 เป็น 2.5 Dragon Lance อันเนี้ยไม่น่าจะชอบเลย ปรับมาใหม่ เพราะว่าของเก่าเนี่ย พวก AGI มันก็คือแบบ มันซื้อ item เล็กอะไอเนี่ย2ชิ้นได้เดี๋ยวต่อไหมระหว่างทาง แต่ของใหม่มันกลายเป็นว่ามันต้องซื้อไอเนี่ยเต็มๆเลย 1,000 ถึงจะได้ AGI 10 มา ซึ่งถ้าของเก่าคือเนี่ย ซื้อไอ้นี่ระหว่างทางฟาร์มไปด้วย แล้วก็ซื้อมาประกอบโอสบาย เข้า112 AGI แล้วก็ตอนนี้ก็มีอะไรนะ อันเนี้ยมาแทน 1,000 แล้วจะให้ซื้อไวเอา Belt of Strength มาก็ไม่ใช่ เออ แล้วจะถอดมาทำ BKB ก็ไม่ได้ละ เพราะว่าไม่มีไอ Augur Axe ตัวที่ซื้อ Dragon Lance เป็นประจำใน meta ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง มี TB มี Dusa Sniper Viper จอนี่ไม่นับเลยไม่เห็นเลย แล้วก็มี TA ถ้า TA ไม่ซื้อ Dragon Lance เหรอ มี Choice เป็น Blink Deso แต่ส่วนมากก็ซื้อ Dragon Lance กันหมดอยู่ดีอ่าฮะ ก็ทำให้ BKB มาช้ากว่าเดิม จากเดิมที่มันจะดูแบบเนี่ยวัดผลกัน 15 16 17 มันก็ขยับขึ้นไปนิดนึง ถ้าเป็นแบบนี้ แต่มันก็ต้องช้ากว่าเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเราเห็นว่าเลเวลมันช้ากว่าเดิมนิดนึง Eul's Scepter ล้าง buff ก่อนแล้วค่อย Cyclone Falcon Blade damage เพิ่มนิดนึง Force Staff เลือดโบนัสเพิ่ม cooldown น้อยลงนิดนึง มันเฉยๆจับต้องไม่ได้ Glimmer เพิ่ม cast range แล้วเพิ่มกันเวท เพิ่มกันเวทนี่คือเพิ่มกันเวทคนถือนะ อันนี้คนถือชอบ แล้วได้อะไร ได้ cast range เพิ่ม 50 อันนี้ support ก็ชอบอีก อันนี้ถือว่า support ชอบ ส่วน Greaves นี่ใบผสมเพิ่ม 50 แต่ว่าราคาโดยรวมลดลงโอเคโอเค ตอนแรกเข้าใจว่ามันแพงขึ้นโดยรวม แต่ลืมอ่านข้างหลัง จะรู้สึกว่ามันไม่ได้กระจอกเหมือน Mech นะ ให้มันดูมีความแบบดีกว่า Mech ขึ้นมานิดนึงอะ่ะ ส่วน Midas อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าถ้า carry มา rush Midas ใช่ไหมมากๆอ่ะ มันก็ได้ก่อน 10 นาที แล้วก็จะเป็นช่วงที่ creep ป่า drop item ถ้าเราใช้ Midas กับ creep ป่า เราการันตีได้ item ป่า Halberd เพิ่ม cast range Helm ใหญ่เพิ่มดูดเลือดกับฮีโร่แต่ว่าเนี่ยดูดเลือดของ patch นี้คือจะปรับแบบนี้หมดเลย มีผล 50%กับ creep Hurricane ก็คือปรับให้เข้ากับ Force Staff 20หรือ 19 วิ Mage Slayer ได้กันเวทมากกว่าเดิมอันนี้ดีสำหรับคนที่มันซื้อ Mage Slayer ไปทำ Bloodthorn นะฮีโร่บางตัวมันซื้อดูดเลือดอะไอ Morbic Mask มาเข้าป่าดิ แต่อาจจะไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่ อันนี้ผมชอบมากเลยผมอ่านอันนี้ Mekansm 65 หรือ 50 วินาที ทำไมเราอ่านข้างบนข้างบนมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ เกมมันจะนานขึ้นนะ แต่พออ่าน Mech ลด cooldown 15 วิ และถูกกว่าเดิมเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่า มันทำให้กลางเกมเนี่ยมันดูแบบเฮ้ยมันจะรวมกันเล่นอะไรบางอย่างว่ะแล้วเกมมันก็ช้ากว่าเดิมใช่ไหมเพราะเลเวลมันน้อยกว่าเดิม ถ้าเรื่องเงินก็คือโอเคปกติแหละแต่ว่าถ้าเรื่องเลเวลคือมันน้อยกว่าเดิมไง ก็แบบน่าสนใจว่ะไอฟ็อกมันเล็งอะไรไว้มันถึงปรับ Mekansm แต่จริงๆแล้วไอฟ็อกบอกว่ากูไม่ได้เล็งอะไรเลยกูก็แค่เขียนไปแล้วก็โยนไปนั่นแหละเดี๋ยวพวกมึงก็ไปกินเลย <laughs> เดี๋ยวพวกมึงกินเดี๋ยวพวกมึงก็รู้เองรสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนกันกับดูเลือดอื่นๆ Nullify Armor บวก2ลด cooldown นิดหนึ่ง ไฟได้การเวทเพิ่มขึ้นก็คือมันดูมีคุณค่ามากขึ้นในการออกของเก่ามันแบบ 10% มั้งค่อยๆ buff มาตอนนี้เป็น 15 แล้ว Radiant Burn Miss Chance เพิ่ม 5% อันนี้หนักหน่วงมากเลยวะ Refresher Orb เนี่ยมันดีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเรารู้กันดี มีแต่พวกซื้อ Refresher แล้วก็โถมโถมโถมใส่กันช่วง timing 30 นาที เพิ่ม cooldown patch ละ 10อะ ตอนนี้เพิ่มเป็น 3 นาทีอะ แต่เนี้ยหนัก Refresher Shard mana ใช้ 200 ฮีโร่บางตัวแบบ Faceless Void อย่างเงี้ย ไม่ไหวอะ mana ไม่พอ Satanic ก็ปรับเหมือนกับไอ้ดูดเลือดอันอื่นๆ Shadow Amulet ตอนนี้ไม่ได้แบบว่ากดแล้วแบบหายยาวๆแล้ว 15 วินาทีเท่านั้น อันนี้ก็เหมือนกันวลาดกับพวกดูเลือดอื่นๆ Wind Wake ก็ปรับเหมือนกับไซโคลน เหมือนใน Eul's Scepter แต่ที่ผมแอบคิดในใจคือผมคิดว่า Witchblade มันน่าจะต้อง nerf หน่อยไหม ปรากฏว่ามันไม่รู้สึกเลยอะดิ คือมันไม่รู้สึกเลยอะมัน nerf INT ไป2อะ มันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมอะ แล้วถ้าฮีโร่ meta มันดันเป็นฮีโร่ที่ใช้ Witchblade ได้คุ้มด้วย มันก็ยิ่งแบบไปด้วยกันเหมือนกับปัก patch ที่แล้วอะ อันนี้ก็ Wraith Pact ก็เหมือนกับพวก item ดูดเลือดอื่นๆ item ป่าอันใหม่ เอฟเฟกก็สวยดีนี่ อันนี้เอฟเฟกคล้ายๆไอ้ Scepter Oracle ป่ะเนี่ย อันนี้คือถ้าเราได้ไอ้ Seed of Serenity นี่มา เราก็จะ ปักแล้วได้ regen 84 วินาที 14 8 4 8 3 2 112 ก็ถือว่า ใช้ได้ทุกคนนะ จะปักฟื้นเลือดฟาร์มก็ได้ จะปักตอนไป fight tower ก็ได้ ก็แบบของฟรีอะ item ป่ามันก็ของฟรีอะ ถัดมาอันนี้ คือถ้าศัตรูหันหลังจากเราแล้วจะโดน bonus damage ใช่ไหม
Attack.
เนี่ย ถ้าศัตรูหันหลังจากเราจะโดน bonus damage แล้ว ก็โดน slow
A path foreseen.
ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะรีมูฟทัมเบิลทอย เพราะว่ามัน mana 200 เหมือนกัน รีมูฟไหม ไม่รีมูฟมี mana 200 เหมือนกัน เราได้ damage เพิ่มแล้วก็เรา slow ศัตรูนิดหนึ่ง ของฟรีของฟรี แล้วก็อันใหม่อันหนึ่งก็คืออันนี้ ซึ่งผมสนใจว่ามันบอกว่า
Road to oblivion.
ถ้าเราโดนโจมตีเราจะได้ stack mana regen
I go.
อยากรู้ว่า นั่นไง
Inexorable.
เราโดน creep ตีแล้วก็ได้ stack regen ด้วย อันนี้ Timbersaw ชอบเลย
It shall be.
คิดภาพ Timbersaw ต้นเกมอะ ที่แบบยืนค้ำป้อมอะ
Dark portents ahead.
BB ก็ชอบ ไอพวกตัว stack ฟาร์ม stack creep อะ แล้วออ stat 5แล้วนะ Ocean Heart ของเก่าอะ ไปยัง นั่นไง มันออ stack 5ไอออ stat 5มันก็เลยเอา Ocean Heart ออก โอเค
My path unspools.
เห็นภาพเห็นภาพ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะเว้ย stat 5แล้วแบบได้ mana regen อ่ะ ก็คือมันได้
Yes.
skill ไปฟาร์มอ่ะ คราวนี้ เรามาดู tier 1มี Ship Vest เอาออก Keen Optic แล้วก็ Ocean Heart ก็เท่ากับว่าไม่มี Cast Range Bonus แล้วก็ Mana Regen ใน tier 1ละ ไปอยู่ tier 2แทน อันนี้ก็ตรงตัวนะ ไม่ได้มีอะไรต้อง test ดวงตาแห่ง Vizier Google
Vizier, Vizier.
Vizier ดวงตาแห่งวิเซีย ดวงตาแห่งวิเชียน ว้าว ชื่อไทยชิบหายเลย cast range bonus และลด max mana 20% คือของเก่าอ่ะ มันดีสำหรับ support อ่ะดิ ไอของเก่าไอ Keen Optic อ่ะ มันได้ regen mana มันได้ cast range อันนี้มันได้ cast range แต่ลบ max mana 20% โอ้ มันก็ดีแหละ มันได้ cast range อ่ะ ใครๆก็ชอบ แต่แบบ ลด max mana 20% Support อาจจะไม่ชอบขนาดนั้น อันนี้มันมีด Queen of Pain เปล่าเนี่ย Dagger of Risk 2 เนี่ย มันคือชื่อ Arcana ของ Queen of Pain อ่ะ
Dark portents ahead.
เฮ้ย Faceless Void ชอบไหมเนี่ย จ่ายเลือด 100 ได้ damage 40 โอ้
Foreseen is forearmed.
ได้ damage 40 นึกว่าได้ Attack Speed โถ
It shall be.
Sven ชอบไหมเนี่ย เออ Sven แล้วก็พวกฮีโร่ตีไวลีน่า ฮัสกา ลีน่าไม่เก่งเหรอเนี่ย คือมันใช้ตอน tier 2ไง ประมาณช่วง 17 นาทีเว้ย ลีน่านี่แบบยิงเถื่อนเลยดิ แล้วก็มีอันนี้เป็น item สำหรับตัวตีไกลนั้นขอ รีแป๊บหนึ่ง ได้ all stat 8 ได้ damage 10 passive คือ crack shot fire projectile at two additional target ก็คือ มีแบบ
Very well.
ยิงกระจายเหรอ โอ
My bow is drawn.
้ ทุก 12 วินาที ยิงกระจาย 2 เป้าหมาย อือหือ ก็ของแถมอะ ไม่ได้แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นอะไร มันเป็นแค่ของแถมไปเพราะ cooldown 12 วินาที อ่ะหมดละ tier 2 tier 2มันเอาอะไรออก Essence Ring Fey Garnet Quick Silver Mallet มีแต่ของดีๆ ส่วน tier 3ล่ะ อันนี้ผมเหมือนเคยเห็น item ชิ้นนี้ใน arcade ว่ะ Augur Seal Totem ยังไม่อ่านนะ ขอแบบลองกดใช้ก่อน
My sentiments as well.
นี่แม่งมาจาก arcade ชัดเลยวะ <laughs> เอฟเฟกนี่แม่งมาจาก arcade ชัดเลยเว้ย คุณไหม
Way ahead of you.
ไอแบบพวก orc ทุบลงพื้นอะว้าว เลือดฟรี 240 cooldown 40 วิทำให้โดดได้ 2 ครั้ง ทำ damage และ slow นี่มันฟรี Force Staff อะอันนี้คือ item mobility ของ tier 3 ที่มันเอา Spider Leg ออก ก็คือ Spider Leg จากไปไอ้นี่มาแทน ซึ่งไอ้นี่มัน cooldown ต้อง 40 วิ Spider Leg ของเก่ามัน cooldown 12อะสงสัยมันมองว่าไอ้นี่ดีเกินไป ปรับซะหน่อย ของ tier 3มีของใหม่มาแค่ชิ้นเดียว เอาออกชิ้นเดียว ส่วน tier 4เอาดาบตีบ้านออก แล้วกูไม่เคยเห็น Havoc Hammer เลยเว้ย อ๋อ มันกลับมาแล้ว อ๋อ item return เอาดาบตีบ้านออก เอา Havoc Hammer กลับมา ดาบตีบ้านดีกว่า Ex Machina mana เพิ่มจาก 0 เป็น 350 ก็คือมันไม่เคยใช้ mana อันนี้คืออะไรป่ะ มึงเห็น EE เล่นนะดิ สงสัยไอฟ็อกมันไม่เคยคิดอะไรเว้ยจนกระทั่งมันมีช่วงที่ผ่านมา ไอ YouTube แม่งเต็มไปด้วยไฮไลท์ EE ใช้ Ex Machina เล่น Faceless Void โดดเข้ามากด BKB แล้วก็โดดออกไป แล้วกด Ex Machina cooldown 25 ใช่ไหม25ป่ะเออ แล้วมันก็กลับมาใหม่ กด BKB ตีบ้าน แล้วก็โดดทำเนี้ยวนไปเรื่อยๆ แล้วมันใช้ mana ศูนย์ไง เออ พอมันปรับแบบนี้มาคือแบบทำแบบเดิมไม่ได้ละ ใช้ mana เยอะชิบหาย แล้ว Mirror Shield โดน nerf cooldown 4 วิ อือฮึก็สมเหตุสมผล ไอ้นี่มันก็คือแบบ สมควรอะนะ สมควร หมดละ หมด item ละ เอาจริงผมมองว่าเป็น patch ใหญ่ที่ไม่ได้ใหญ่เวอร์อะไรนะ แล้วนี่มันคือ patch แรกของ patch ใหญ่ไง เดี๋ยวมันจะต้องมี patch เล็กๆ เพิ่มเข้ามาอีกตอนหลังๆ ฉะนั้นเนี่ย จบ ESL อาจจะมี patch เล็กเพิ่มขึ้นมาถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่งโกงเกินไป และพอเข้าถึงช่วง TI ก็อาจจะมี patch เล็กอีก เช่น patch C patch D